ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนพายุจะมาอีกเมื่อไหร่ทำร่องขยับคืนนี้ฝนตกหนักตกแรงบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้รวมถึงในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า สภาพฝนฟ้าจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ จากที่ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกหนึ่งจากประเทศจีนที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยและยังคงมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่างลักษณะเช่นนี้ประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือในช่วงนี้ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในทุกภาคฝน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ฝนภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และสุราษฎร์ธานี ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในอีก เจ็ด วันล่วงหน้านะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบน ในวันที่ สองถึงสาม ตุลาคม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย และมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกหนึ่งจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศลาวตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทำให้ประเทศไทยมีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ หลังจากนั้น สี่ถึงแปด ตุลาคม จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นอีกรอกจากประเทศจีน ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือ อีสาน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้จะมีกำลังปานกลาง จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนอง บริเวณภาคเหนือ อีสาน แต่ฝนจะลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือตอนล่าง กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังปานกลางตลอดทั้งช่วง ทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดทั้งช่วงนะครับ ส่วนชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ภาคเหนือ สองถึงสาม ตุลาคมจะมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จากนั้น สี่ถึงแปด ตุลาคม ฝนจะลดลงเล็กน้อยเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นการตกทางตอนล่างของภาคนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองถึงสาม ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น สี่ถึงแปด ตุลาคม ฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง ภาคกลาง สอง ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น สามถึงแปด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออก ภาคตะวันออก สอง ตุลาคม ฝน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น สามถึงแปด ตุลาคม ฝนลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วน สามถึงแปด ตุลาคม ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตลอดทั้งช่วงฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สองถึงสาม ตุลาคม ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วน สี่ถึงแปด ตุลาคม ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตลอดทั้งช่วงฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับ สามถึงแปด ตุลาคม ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ ส่วนในด้านของพายุในขณะนี้นะครับ ยังไม่ปรากฏว่าจะมีพายุก่อตัวและเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ สอง ตุลาคม จนถึงสิ้นสุดโมเดลคือ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ